สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Julie Italy นะคะ วันนี้จะมาแนะนำผลไม้ที่มีประโยชน์มากๆ อีกหนึ่งอย่างนะคะ ภาษาไทยเรานะคะ เรียกเขาว่าโทงเทงฝรั่ง ส่วนภาษาอังกฤษจะเรียกว่า Cape Gooseberry ค่ะ เรามาทำความรู้จักกับโทงเทงฝรั่งกันหน่อยนะคะโทงเทงฝรั่งนั้นมีถิ่นกำเนิดในแถบทวีปอเมริกาใต้นะคะ แถบประเทศโคลอมเบีย เอกวาดอร์ เปรู ชิลี และบราซิลค่ะ ตอนนี้นะคะได้รับการเพาะพันธุ์ขยายไปทั่วโลกแล้วนะคะ เติบโตได้ดีในอากาศที่อบอุ่น ส่วนในเมืองไทยของเรานั้น มีการเพาะเพื่อการจำหน่ายมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ มาฟังกันนะคะว่าสรรพคุณของโทงเทงฝรั่งนั้นมีอะไรบ้าง แก้ตัวร้อน แก้ไข้ ขับเสมหะ แก้เจ็บคอ แก้ไอ ช่วยลดอาการอักเสบในลำคอนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยอุดมไปด้วยวิตามินซีนะคะ ซึ่งมีปริมาณวิตามินซีสูงเป็น2เท่าของมะนาวเหลืองกันเลยทีเดียวค่ะ และนอกจากนั้นแล้วนะคะ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และมีวิตามิน A ช่วยบำรุงสายตาด้วย มีสารแคโรทีนอยด์ช่วยต้านมะเร็งและโรคหัวใจค่ะ ไปค่ะวันนี้เดี๋ยวจูจะพาไปเก็บลูกโทงเทงฝรั่งกันนะคะ เก็บจากต้นกันเลยค่ะ แล้วมาชิมรสชาติของเขากันดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ มาดูต้นโทงเทงกันบ้างนะคะ ว่าเขาจะเป็นแบบไหนค่ะ ใบของเขาเนี่ยจะมีความคล้ายมะเขือเทศนะคะ ส่วนความสูงของเขาเนี่ยจะประมาณ1ฟุตนะคะ ต้นเขาจะเตี้ยๆเล็กๆเลยค่ะ เล็กแบบนี้แต่เขาก็มีลูกแล้วนะคะ และดกด้วย โทงเทงฝรั่งมีกลิ่นหอมรสชาติเปรี้ยวอมหวาน คล้ายองุ่นผสมมะเขือเทศเลยค่ะ แต่ส่วนตัวแล้วนะคะ จูว่ากลิ่นเขาคล้ายๆสับปะรดเหมือนกันค่ะ ในการเก็บนะคะ ถ้าเรารอให้เปลือกเขายิ่งแห้งสีเขาข้างในจะยิ่งเข้มนะคะ อย่างที่จูเก็บมาเนี่ย สีข้างในเขาก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ จะไม่ใช่ออกเป็นสีส้มนะคะ คือด้วยความใจร้อนนะคะ อยากจะเก็บเลย ก็เลยได้เป็นแค่สีเหลืองประมาณนี้นะคะ ด้านในจะเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ ถ้าเราปล่อยไว้ให้ยิ่งแห้งเท่าไหร่นะคะ ตัวด้านในเขาจะกลายเป็นสีส้มสวยแบบนี้เลยค่ะ โทงเทงสามารถกินได้ทั้งแบบสดนะคะ เอาไว้ตกแต่งอาหาร หรือว่าเอามาทำเป็นแยมก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบจะกินแบบไหนก็ได้ค่ะ มีวิตามินซีสูงกินดีและมีประโยชน์แบบนี้ ไปหามาทานกันได้เลยนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ